สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกทุกคน พ้อกันอยู่ดาดฟ้าคือเก่า คุยกันมื้อละหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็อากาศดีคือเก่า มื้อนี้ก็อากาศดี อากาศดีเด้อ พูดถึงว่า ผมว่าอากาศดี มื้อมองฟ้าก็คิดฮอดบ้านคือเก่า คิดฮอดบ้านก็อดเอาครับ อดเอาเนาะ อิหยังก็ที่มันพออดได้ก็อดเอา เฒ่าแล้ว คนเราก็เฒ่า ให้เบิ่งวิว ให้เบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ตะเว็นตกดินแล้วนะครับ ก็อยู่ดาดฟ้าหม้องเก่า เอ่อ เดี๋ยวผมสิพาไปยืนเล่นอยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ ผมลงคลิปมื้อนั้นผมลงคลิปไปแล้วก็มีคอมเมนต์มาว่าผม โอ้ คอมเมนต์มาว่าผมว่า โอ้ แบบ เสือ เสือ ผมก็ได้แต่ขอโทษเพิ่นว่า เอ่อ ผมจัดงานเลี้ยงกัน บัดทีนี้ เอ่อ น้องเขาก็เลยแบบแกล้งกันน่ะครับ เขาแกล้งกันแบบ เฮ็ดภาพที่มันบ่ดีออกไปน่ะครับ ผมก็ขอโทษเพิ่นไปแล้วล่ะ ต่อไปนี้ก็สิระมัดระวังบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบซี้ขึ้นอีก เรารู้สึกว่า โอ้ เราก็ตกใจเนาะ แบบเพิ่นเข้ามาลางคนก็บอกว่า พวกมันจั่งซั้น พวกมันจั่งซี้ เราก็ โอ้ โอ้ ตายแล้วทีนี้ แต่ก็ต้องขอโทษครับ ถ้ามันบ่ดี มีภาพอันที่บ่ดีออกไปก็ขอโทษ แล้วก็สิพยายามปรับปรุงนะครับ ก็คือเก่านั่นล่ะครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอโทษ ถ้าเกิดมีคลิปอิหยังที่มันบ่ถูกใจออกไปนะครับ สิพยายามเบิ่ง คัดดีดีก่อนว่าสิสมควรเอาออกบ่ อันใดที่เพิ่นติมาก็ยอมรับ ยอมรับผิดหมดทุกอย่างล่ะครับ ขอบพระคุณหลายหลาย อยากไลฟ์โดนโดน แต่ว่าผมเห็นเขาแบบ เวลาเขาไลฟ์สดจั่งซี้ เพิ่นก็ไปตามสถานที่ต่างต่างเนาะ เราก็ เวลามันบ่มี แล้วเวลาผมไปต่างจังหวัดจั่งซี้ มันก็สิมีเวียกมีงานเฮ็ด มันมีงานอื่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 นเฮ็ดอีกครับ ก็ มันบ่พอสิไลฟ์ได้พร้อม แล้วก็ เราก็บ่ถนัดพร้อม แล้วก็คนที่อยู่ข้างข้างเราเพิ่น เพิ่นก็รู้สึกว่า เพิ่นบ่เห็นด้วย เรา แต่ว่าเราก็อยากเฮ็ดนะครับ ผมอยาก อยาก อยากถ่ายคลิป อยาก เอ่อ เฮ็ดคือคนอื่น อยากเล่นคือคนอื่นเบิ่งว่าเนาะ มัน มันก็ม่วนดี เฮ็ดงานมันบ่เครียดพร้อมเดะครับ แบบว่า เออ ฟ้าวเฮ็ด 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 จั่งซี้แล้วก็ เอาถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งจั่งซี้ แล้วก็หาคลิปลงจั่งซี้ มันก็รู้สึกที่เราผ่อนคลายได้ บ่ บ่ต้องเครียด บ่ต้องเครียดกับมัน แต่เพิ่นบอกว่าให้ เอ่อ เพิ่นบอกว่าให้ผมอะ ไปหั้นไปนี่ ผมก็ โอ้ ผมบ่มีเวลาไปเนาะ ผมก็ถ่ายอยู่ดาดฟ้าคือเก่านี่ล่ะ อยู่ดาดฟ้าเหมือนเดิม ทักทายกันเหมือนเดิมครับ วันละหน่อย ทักทายวันละนิด จิตแจ่มใส ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็อดเอาเด้อ ผู้ใดซังก็อดเอาเด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ทุกทุกคนครับผม พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ